วัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Art Channel Channel แห่งเกมและศิลปะนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำการเล่นเกมที่มีชื่อว่า Last Piece หรือว่า Last Pirate นั่นเองครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรก็ เราก็จะมาทำการสอนฟาร์มเวลครับผม แต่ว่าที่จริงไม่ได้มาสอนฟาร์มเวลหรอกแต่ว่า แค่จะมาสอนเงินอะ <laughs> ผมพูดผิดอะมาสอนฟาร์มเงินนะครับผมว่าฟาร์มยังไงให้เร็วนะครับผมเพียงเลเวล200มาก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการสร้างคลิปต่อไปให้มันดีขึ้นนะครับผม โอเค เราก็จะไปทำการสอนฟาร์มเงินขั้นตอนแรกเลยคุณมาที่เกาะเนี่ย และ แนะนำ stat ก็คือใส่ดาบไปเลยแล้วก็ทำให้เลือดมีเยอะๆด้วยนะ นี่ก็ ให้มาที่เกาะไฟนะครับผมเกาะนี้ แล้วคุณก็ ไปเลยอันนี้จะเดินก็ได้แต่ว่าผมมีผลบินก็จะทำการบินไปนะสี่สิครับพี่โอ้ไม่สี่ โอ้ ไม่กดอ่ะเอา มาผมว่าเดินไปดีกว่า โอ้โหมีคนฟาร์มอยู่แล้ว มา ถ้ามาหลังจากที่คุณมาเกาะนี้แล้วใช่ไหมบอสไฟก็จะเกิดอยู่ที่เกาะนี้แหละครับผมซึ่งไอ้บอสตัวนี้มันจะ drop เงิน2 ล้านนะครับผมซึ่งมีโอกาสเอาไปสุ่มผลได้เลยนะ ถือว่าดีมากๆเลย สำหรับ อะไรแบบนี้ เอาบอสแตกเหรอ โอ้จบแล้ว คือผมจะบอกให้ว่าบอสมันจะเกิดที่เกาะนี้ครับผม มันจะเกิดประมาณทุกๆ2 ชั่วโมงมั้งไม่แน่ใจว่า ไอ้เจ้าบอสตัวนี้มันจะ drop เงิน2 ล้านนะครับผม พอทุกท่านฟาร์มตรงเงินตรงเกาะเนี่ยแหละฟาร์มไปเลยนะครับผมตัดสลับกับการฟาร์มเวลของตัวเองด้วยนะ ดีก็ทุกท่านก็ฟาร์มเกาะนี้ยาวๆ ก็ได้นะสำหรับใครที่สำหรับจะปั๊มเงินแต่ว่าผมไม่แนะนำสำหรับการฟาร์มเลเวลเกาะนี้เพราะว่ามอนมาให้ XP น้อยนะผมแต่ว่ามันจะให้เงินอย่างเยอะเลยนะก็สำหรับใครที่จะมาฟาร์มเงินก็ฟาร์มเกาะนี้ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะรอบอสเกิดอีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นผมจะไปที่เกาะแรก ไปเราไปเกาะแรกกันเลยครับผมจะได้มีคนสุ่มผลให้เราไหมอ่ะ นี่ตอนนี้มันใช้แรงโน้มถ่วงอยู่นะผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวผลแรงโน้มถ่วง ด้วยดีกว่านะ ขอ เอาการ ไปที่เกาะแรกเลยนะผม ไปตามมาเลยครับ มาครับผมเรามาถึงเกาะ แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเกาะเริ่มต้นของผู้เล่นใหม่นะ เอ้ยผลอะไรอ่ะ ฮะ ผลอะไรครับเนี่ยโยมิโยมิออผลบรูคนั่นเอง ผลของบุโซบรูคนะครับผมหรือก็คือไอ้เจ้าหัวกะโหลกของกลุ่มหมวกฟางนะครับผม มาตามที่ผมบอกนะผมก็จะมารีวิวทางด้านของผล แรงโน้มถ่วงนะครับผมถ้า Z จะเป็นการเป็นอย่างนี้เลย จะเป็นพื้นออกไปอย่างนี้นะ นี่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ดีมั้ง อี ถ้าต่อมาจะเป็นท่า X นะครับผมต้องอยู่ใกล้ๆกันนะ นี่มันจะทุบพื้นนะครับผมแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นี่ ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งท่า C ก็จะเป็นบินนะ ถ้าV จะเป็นการเสก อุกกาบาตลงมาหนึ่งลูกพอเท่านั้น เอ้ยนาย เอ้า ผลโยมี่ ผลโยมี่ เฮ้ย เฮ้ยโยมี่ โอ้ผม drop ไปให้ตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันมีท่าเดียวคือท่าบินมันอะ มา สำหรับใครที่ยังไม่เห็นแรงแบบอุกกาบาตจริงๆเดี๋ยวให้ดู กด V ตุ้ม A พอมันอยู่ตรงนี้โอเค ส่วนท่าบินก็จะประมาณนี้ นี่นี่นี่นะนะนะก็คือการบินของผลโยมิโยมินะครับผมผลของไอ้บรูคของเรานั่นเอง ไอ้จอมเครื่องดนตรีของกลุ่มหมวกฟางนะ นี่ท่าบินก็อย่างที่คนเห็นก็คือการขี่หินนะ ซึ่งมันสามารถขี่หินกลางอากาศได้ไม่ใช่ดู กดนี่ <laughs> นี่แล้วมันไปเอาหินอะไรมาเอาอากาศมารวมเป็นหินเหรอ คือแบบไม่รู้ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขอทำการตัดไปตอนเวลาที่บอสเกิดแล้วกันนะ โอเคครับผมถ้าเกิดบอสนี่ครับผมบอสไฟ จะหน้าตาประมาณนี้โอ้ย ปักละ เนี่ยครับผมหน้าตาของบอสไฟก็จะประมาณนี้ดี เป็นเจ้าบอสตัวนี้ ถ้าผมฆ่ามันก็จะนานนะครับผม นี่ ก็ตีไปเลยบางครั้งก็จะบั๊กบางครั้งก็จะไม่บั๊กนะครับผมแล้วแต่อารมณ์ของมันว่ามันจะบั๊กหรือไม่ ถ้ามันบั๊กก็จะยืนอยู่นิ่งๆแบบนี้เลยนะซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก นะ ก็ตีมันไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ถ้าผมตีอะมันจะนานอะเพราะฉะนั้นขอตัดคลิปไปตอนเวลาที่ผมตีมันเสร็จเลยนะกันนะครับผม ก็ขอโทษทีนะครับผมคือผมตีต่อไม่ได้แล้วเพราะอะไรนะแบตผมจะหมดแล้วครับผม เดี๋ยวผมต้องมีเวลาต้องไปตัดต่อคลิปไปต้องอัดลงคลิปอีกอะเพราะฉะนั้นก็ขอจบคลิปดีกว่านะครับผม ลองถ้าเกิดทุกคนตีปุ๊บก็จะได้เงินมา2 ล้านนะ โอเค มาตีกับบอสตัวนี้นะผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการสร้างคลิปวันดีกว่านี้นะครับผม ก็ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับผม